กราบสวัสดีทุกๆท่านที่เคารพรักอย่างสูงค่ะ กลับมาพบกับเบยิปซีคลายใจกันอีกแล้ว วันนี้เบยิปซีคลายใจนะคะ ภูมิใจเสนอ ดวงชะตาของท่านที่เกิดวันอาทิตย์ ประจำเดือนกรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ท่านใดนะคะต้องการติดต่อเบยิปซีคลายใจนะคะ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า สาม สอง ห้า หก เก้า สาม ศูนย์ เก้า ห้า ห้า สาม สอง ห้า หก เก้า สาม ส่วน ไลน์ ไอ ดี นะคะ B A Y T A R O T เบทาโร่ B A Y T A R O T เบทาโร่ อันเนี้ยไว้นัดดูดวงกันแบบ private ตัวต่อตัวนะคะ แล้วก็สำหรับท่านที่ต้องการจะดูผ่านวิดีโอคอลไลน์ก็สามารถมาดูกับเบได้นะคะ อุปกรณ์ในวันนี้ที่ใช้นะคะก็จะเป็น ไพ่นะคะของท่านอาจารย์ถาวรบุญยวันค่ะ ชุด Energy of Asia Tarot Deck นะคะ ท่านอาจารย์ถาวรบุญยวันเนี่ยเป็น Master Tarot นะคะ ระดับโลกเลยทีเดียวค่ะ นะคะ แล้วก็อุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งที่เบยิปซีคลายใจนะคะนำมาใช้ก็เป็น หินสีมงคลนะคะ หินสีมหัศจรรย์ ในหีบใบนี้มีหินสีมหัศจรรย์เนี่ยทั้งหมดนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ก้อนค่ะนะคะ แต่เบยิปซีคลายใจใช้ไม่หมดหรอกค่ะ ใช้เพียงแค่ สิบ ก้อนนะคะ เอาละค่ะ ท่านที่เกิดวันอาทิตย์ทุกคนทั่วโลก เริ่มรับคำพยากรณ์ของเบได้แล้วนะคะ แล้วก็ก่อนจะรับคำพยากรณ์ ทุกท่านเลยนะคะ วันอาทิตย์ทั่วโลกเลยนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานกันค่ะนะคะ โอมอคีพาหูบุพังสการะวันทนังครูบาจาริยังอาจาริยเทวา มุนิฤาษีสิทธาปิตมตาอรุคเยนะสุเขนะจะชมามีหัง สาธุสาธุสาธุ เดี๋ยววันนี้เบยิปซีคลายใจนะคะ เลือกไพ่ก่อน สิบ ใบ นะคะ เอาละค่ะ เลือกไพ่แทนท่านที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ย ทั่วโลกเลยนะคะ อืม เอาละค่ะ เลือกครบแล้ว คราวนี้นะคะ เลือกหินเลย นะคะ ดูซิว่าหินเขาบอกอะไร แล้วไพ่บอกอะไร นะคะ โอเค เลือกครบแล้วค่ะ สวยงาม ด้านหลังไพ่เนี่ยของท่านอาจารย์ถาวรบุญญวรรณเนี่ยสวยมาก สวยงามมากเลยนะคะ ลวดลายวิจิตรการตา เห็นไหมคะ สวยงามมาก เอาล่ะ แนะนำหินก่อนนะคะ หินก้อนแรกเนี่ยเราเรียกว่าโรโดโครไซต์ หินก้อนที่สองเราเรียกว่าทรายทอง หินก้อนที่สามเราเรียกว่ามอฮอกานีออฟซิเดียน หินก้อนนี้นะคะ เราเรียกว่า ทรายเงิน ส่วนอันนี้เราเรียกว่า rose quartz อันนี้สีชมพู rose quartz นี่มาจากมาดากัสการ์นะคะ ต่อมา rhodonite ต่อมา carnelian คริสตัล คริสตัล แล้วก็มาที่ลาพิสลาซูรี นะคะ เอาล่ะ ท่านที่เกิดวันอาทิตย์นี่นะคะ ตัวท่านเองเนี่ยเป็นผู้ที่มีความเป็นตัวของตัวเองเนี่ยสูงนะคะ กล้าตัดสินใจเนี่ยได้ด้วยตัวเอง เป็นผู้ที่มีพลังภายในเนี่ยมาก ถ้าได้มีโอกาสได้ฝึกสมาธิ ได้มีการ ใช้ในเรื่องของการ อยู่กับจิตใจอยู่กับตัวเองเนี่ยฝึกในเรื่องของสมาธิอยู่เป็นประจำนะคะ ตัวท่านเองเนี่ยจะเป็นผู้ที่มีความสามารถการตัดสินใจ บริหารจัดการในเรื่องหน้าที่การงานต่างๆในสิ่งที่ตัวท่านเนี่ยรับผิดชอบเนี่ยได้อย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวนะคะ ส่วนโรโดไนเนี่ยเขาก็แจ้งให้ทราบว่าบอกให้ทราบว่านะคะ ตัวท่านเองในเดือนกรกฎาคมนี้อ๋อวันนี้เป็นการพยากรณ์ดวงชะตานะคะของท่านที่เกิดวันอาทิตย์ประจำเดือนกรกฎาคม หินเนี่ยบอกได้เลยนะคะว่าตัวท่านในเดือนนี้ โดดเด่นในเรื่องของความรัก ตัวท่านเองมีโอกาสได้รับการได้รับความรักจากบุคคลทุกวงการ คนที่อยู่ใกล้ชิดท่านให้ความรักให้ความจริงใจให้ความอบอุ่นกับท่าน อืม เห็นไหม เรียกว่าในเดือนกรกฎาคมนี้ตัวท่านเองเนี่ยมีในเรื่องของความสบายใจ นะตลอดทั้งเดือนกรกฎาคมนะ ดูซิว่า ไพ่บอกว่าอะไร อืม ไพ่บอกว่า ตัวท่านเองเนี่ย ในเมื่อได้รับการสนับสนุนนะคะจากบุคคลทุกวงการในวงสังคมและตัวท่านเองเนี่ยก็จะต้อง ให้ความรัก ให้การดูแล ให้ความเอาอกเอาใจใส่ กับคนบุคคลในทุกวงการด้วย และไพ่ยังเตือนอีกนะ ว่าในเรื่องกิจการงานกิจกรรมบางอย่างที่ตัวท่านเองเนี่ยยังไม่พร้อม ยังรู้สึกยังไม่พร้อม ตัวท่านจะต้องพยายามมีการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะ มีการศึกษามีการหาความรู้เพิ่มเติม มีการเตรียมพร้อมให้มากกว่าเดิม นะไพ่บอกเลยว่ายังไม่พร้อมนะ เออดังนั้นต้องทำไมมีการเตรียมตัวเนี่ย ให้ดีมีการเตรียมตัวให้พร้อมนะคะ ต่อมา ทรายทองเนี่ย หินสวยนะบอกเลยว่าในตลอดทั้งเดือนกรกฎาคมนี้การเงินของท่านเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ดี นะคะการเงินของท่านอยู่ในเกณฑ์ดี ไม่ขาดมือ ลื่นไหลลื่นปรื๊ดดี นะ ดังนั้นเนี่ยก็ หากท่านใดที่มีเงินเยอะ นำไปซื้อสลากออมสินนะคะแล้วก็ไปซื้อกองทุนต่างๆหรือไปลงทุนทางด้านธุรกิจแต่การที่เราจะลงทุนทางด้านธุรกิจหรือทำอะไรที่เป็นการลงทุนเอานำเงินไปลงทุนเราจะต้องทำไมคะมีการศึกษามีการเรียนรู้ในเรื่องนั้นๆเนี่ยอย่างละเอียดนะคะ อ่ะดูไพ่บอกว่าอะไร ไพ่บอกว่า ให้มีในเรื่องของความใจเย็นค่ะ อ้อมีอย่างหนึ่งคือสิ่งที่เป็นเรื่องที่คนวันอาทิตย์จะต้องระมัดระวังนะคะก็คือในเรื่องของความวู่วามใจร้อน ความบูมบาม ดังนั้นท่านที่เกิดวันอาทิตย์จะต้องพยายามนะคะมีจิตใจที่มีมีความอารมณ์ดีทำจิตใจให้เบิกบานทำจิตใจให้ผ่องแผ้วนะคะแล้วก็หากมีโอกาสก็พยายามฝึกในเรื่องของสมาธิการฝึกสมาธินอกจากจะนั่งสมาธิและเล่นโยคะและท่านที่เกิดวันอาทิตย์ยังสามารถวาดภาพได้วาดรูปได้นะคะเห็นไหมแล้วก็พยายามเนี่ยให้มีในเรื่องของการอยู่กับตัวเอง นะคะให้อยู่กับตัวเองให้รู้สึกรักตัวเองอยู่กับตัวเองแล้วก็พอนำเรื่องราวดีๆประสบความสำเร็จและนำเรื่องราวดีๆไปแบ่งปันค่ะกับบุคคลทุกบุคคลเนี่ยทั่วโลกเลยนะคะอืมเห็นไหมดีการเงินไม่ขาดมือไพ่ก็ยังบอกด้วยว่าทำไมคะมีความละเอียด นะเนี่ยมีความละเอียด มีความระมัดระวังในเรื่องระบบบัญชีรายรับรายจ่ายในอย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวค่ะ นะ อืม ใช้ได้ เห็นไหมคะ ต่อมานะคะเราก็จะดูหินก้อนต่อมาหินก้อนต่อมาเนี่ยคือ มฮอก Mahogany Obsidian Mahogany Obsidian เนี่ยบอกได้เลยนะคะ ตัวท่านที่เกิดวันอาทิตย์ในเดือนกรกฎาคมนี้ท่านไม่เหงาหรอกค่ะ เพื่อนฝูงเยอะ แล้วก็ตัวท่านเองมีโอกาสที่ได้พบกับบุคคลใหม่ๆ บุคคลชั้นแนวหน้าเนี่ย นะคะ อยู่ตลอดเวลาเลย ในตลอดทั้งเดือนนี้นะ อืม เดี๋ยวนี้เนี่ยโซเชียลเนี่ยเขาดีนะเขาเปิดกว้าง เราเปิดเข้าไปใน YouTube เราเปิดเข้าไป ศึกษาเรียนรู้เรื่องราวต่างๆในอินเทอร์เน็ตเนี่ยท่องโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยได้ หรือเข้าไปในกลุ่มของ coaching กลุ่มของอาจารย์ที่เขามาแบ่งปันความรู้นะคะ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ตัวท่านที่เกิดวันอาทิตย์เองก็มีโอกาสนะคะ ดีๆ ที่ได้พบกับบุคคลเหล่านั้นอ่ะดูไพ่ อืมเห็นไหมท่านก็มีโอกาสได้รับคำแนะนำดีๆ จากบุคคลใหม่ๆ จากบุคคลทุกวงการที่เข้ามาในชีวิตท่านนะเห็นไหมท่านก็มีการเปิดโอกาสให้กับตัวเอง ได้รู้สึกตัวเอง แล้วก็เปิดโอกาสให้ตัวเอง แล้วก็ได้เรียนรู้ว่าตัวเองเนี่ยชอบอะไร อยากศึกษาเรื่องอะไร อยากทำอยากลงมือทำในด้านใด มีโคชชิ่ง มีคนให้ความรู้กับตัวท่านเนี่ยอยู่ตลอดเวลานะคะ อ่ะ ส่วนอันนี้เราเรียกว่า Blue Golden Stone ทรายเงิน ทรายเงินเนี่ยบอกเลยนะว่าที่อยู่อาศัยของท่านเนี่ยดีบ้านหลังนี้เนี่ยอยู่แล้วรวย แล้วถ้าเกิดเป็นสถานประกอบการล่ะ สถานประกอบการแห่งนี้เนี่ยอยู่แล้วก็สามารถสร้างโอกาสสร้างรายได้ให้กับตัวคุณเนี่ยได้อย่างมากมายตลอดทั้งเดือนกรกฎาคมนี้ เห็นไหมคะ ในเนี่ยทรายเงินเนี่ยก็บอกเกี่ยวเรื่องการเงินว่าดี เอ้ยประทานโทษค่ะทรายทองเนี่ยก็บอกว่าในเรื่องการเงินเนี่ยดี แล้วมีทรายเงินมา มาเสริมอีกนะ ก็เท่ากับว่าเดือนกรกฎานี้หยิบจับอะไรนะประสบความสำเร็จเป็นเงินเป็นทองนะคะ ให้มีความละเอียดรอบคอบทางด้านระบบบัญชีรายรับรายจ่ายให้มากขึ้น เท่านั้นเองค่ะนะอ่า Rose Quartz Rose Quartz บอกได้เลย ตัวท่านเองเนี่ยมีโครงการใหม่ มีงานใหม่ มี goal มีเป้าหมายใหม่ๆนะคะ ในเดือนกรกฎาคมนี้ แล้วไพ่บอกว่า ในเรื่องราวใหม่ๆ โอ้ เป็นเลยที่ล้ำยุคล้ำสมัยด้วยนะคะ เป็นในสิ่งที่ท่านไม่เคยทำมาก่อน เออ เรื่องราวนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ท่านไม่เคยทำมาก่อนนะ อืม แต่ไพ่เนี่ยเขาก็แนะนำมาว่าให้มีในเรื่องของการนั่งสมาธิ แล้วก็ให้มีในเรื่องในเรื่องของมีความระเบียบ มีวินัย มีความมุ่งมั่น มีความตั้งอกตั้งใจจริงในสิ่งที่ตัวท่านเนี่ยต้องการลงมือทำนะ แต่โอกาสที่ประสบความสำเร็จสูงนะ เพราะว่า ได้ Rose Quartz อ้าว บีไม่ได้พูดถึงไพ่ในเรื่องของที่อยู่อาศัยขอขอย้อนกลับมาก่อนนะคะ ย้อนกลับมาก่อน เรื่องที่อยู่อาศัยเนี่ยเป็นไงอยู่แล้วรวยอยู่แล้วเฮงสถานประกอบการหลังนี้อยู่แล้วประสบความสำเร็จ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง แล้วแล้วไพ่บอกว่าอะไร ไพ่บอกว่า ไพ่บอกว่า ให้ตัวท่านเองเนี่ยพยายามนะคะคอยดูแลเอาอกเอาใจใส่ในเรื่องของสถานประกอบการเรื่องที่อยู่อาศัยคอยขจัดปัดฝุ่นคอยทำความสะอาดนะคะดูแลหิ้งพระให้ดีนะคะแล้วก็ ในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ตัวท่านเองเนี่ยทำไมการติดต่อเจรจาเนี่ยก็อาจจะต้องพยายามมีในเรื่องของความใจเย็นอย่าวู่วามอย่าใจร้อนเอาใจเขามาใส่ใจเรานะคะเปิดโอกาสให้กับบุคคลทุกวงการนะคะจะทำอะไรก็ให้มีในเรื่องของ เอ่อการแบ่งปันมีการช่วยเหลือเกื้อกูลกันมีในเรื่องของความเข้าอกเข้าใจกับคนในวงสังคมหรือคนใกล้ชิดกับตัวท่านหรือในองค์กรของท่านการติดต่อเจรจาใน section ต่างๆในที่ทำงานของท่านต้องพยายามนะคะใส่ในเรื่องของความ ความเอาอกเอาใจใส่ความจริงจังจริงใจเข้าไปนะคะการพูดคุยก็ใช้คำพูดที่เป็นใน ลักษณะแบบเชิงบวกนะคะ เออเห็นไหมเลิศ เอาละค่ะเราก็ ดูมาได้ห้าใบแล้ว นะคะในเรามาพยากรณ์ต่อ นะพยากรณ์ต่อ อืม โรโดไนเนี่ยบอกให้ทราบเลยนะว่า ในเรื่องสิ่งที่เป็นความท้าทายอะไรของท่านนะสิ่งที่เป็นความท้าทายต่างๆที่ท่านจะต้องพบเออที่ท่านต้องพบ ท่านนะ ควรที่ ไม่วู่วามไม่ใจร้อนต้องใจเย็นๆมีสติรู้เนื้อรู้ตัวในอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าสิ่งที่เป็นความท้าทายที่เกิดขึ้นกับท่านในเดือนกรกฎาคมนี้ค่อนข้างจะเป็นอะไรที่ ทำให้ท่านต้องออกแรงกายออกแรงใจออกแรงสมองนะให้มีสติให้มีสมาธิให้มากๆโดยเฉพาะในเรื่องของระบบการเงินต้องระวังค่ะนะคะมีรอยรั่วนะคะรายจ่ายรายรับก็เข้ามาเยอะละค่ะแต่รายจ่ายเป็นไงคะก็รออยู่นะอ่ะดูซิไพ่บอกว่าอะไร นอนหลับทับสิทธิ์แบบนี้ไม่ได้นะคะ ต้องพยายามเนี่ยลุกขึ้นมานะคะ มาลุกขึ้นมาดูว่าเอ๊ะจะบริหารจัดการจะ management เรื่องสิ่งที่มันเป็นความท้าทายต่างๆเหล่านี้ได้อย่างไร เช่นถ้าเป็นเรื่องการเงินท่านก็จะต้องมาดูแล้วว่าเอ๊ะท่านมีรอยรั่วตรงไหน ท่านจะต้องอุดรอยรั่วด้านนั้นอย่างไรแล้วท่านท่านจะเสริมสร้างรายได้ของท่านเนี่ยให้เกิดขึ้นเนี่ย ให้มากขึ้นได้อย่างไรนะคะคือจะนอนหลับเฉยๆแบบนี้ไม่ได้นะคะจะต้องมีการลุกขึ้นมาพัฒนาปรับปรุงละค่ะนะ อ่าต่อมา Carnelian Carnelian ก็บอกได้เลยนะ อันนี้เรื่องดีละ เรื่องดีก็คือหุ้นส่วนดี คู่ครองน่ารัก คนใกล้ชิดคนที่อยู่รอบๆตัวท่าน ให้การสนับสนุนตัวท่านดีนะคะ แล้วไพ่บอกว่าอะไร เออ เห็นไหมการพูดคุยกัน การพูดคุยในลักษณะเชิงบวก การพูดคุยกันในลักษณะมีความเข้าอกเข้าใจในฝ่ายตรงข้าม เอาใจเขามาใส่ใจเรา เห็นไหมคะ นี่ ทุกอย่างราบรื่นปลอดภัย แล้วก็ท่านใดถ้าถามว่าเอ๊ะหุ้นส่วนที่กำลังลงทุนด้วยกันเนี่ยเขาเป็นยังไงในหินและก็ในไพ่บอกได้เลยนะคะว่าหุ้นส่วนมีเงิน และคู่ครองเองก็มีเงินนะคะ อืม อ่า นี่คริสตัลคริสตัลบอกให้ทราบว่าสุขภาพของท่านเป็นไงคะ ดี แข็งแรง มีในเรื่องของสติ สมาธิ เยี่ยมยอดเลยนะคะ ตลอดเดือนกรกฎาคมนี้ มีความสบายอกสบายใจดีที่สุดค่ะ ในเมื่อดวงดีอย่างนี้อยู่แล้วนะคะ เบยิปซีคลายใจก็แนะนำท่านนะคะ ให้ไหว้พระ สวดมนต์ไหว้พระ หรืออาจจะไปวัดนะคะ พอไปวัดเนี่ยก็ไปกราบพระประธานในโบสถ์ปิดทองพระในประธานนะคะ ออกมาจากโบสถ์เสร็จก็เติมน้ำมันตะเกียง ทุกปางนะคะ อย่าเติมเฉพาะปางเบิกเนตรนะคะ ต้องเติมทุกปางนะคะ อ่ะไพ่บอกว่าอะไร ไพ่บอกว่าตัวท่านเองในเดือนกรกฎาคมนี้ต้องพยายามมีการดูแลเอาอกเอาใจใส่สุขภาพของตัวเองให้มากๆ นอนหลับพักผ่อนดื่มน้ำเยอะๆ ช่วงนี้ยังต้องระมัดระวังตัวเองอยู่นะคะ ก็คือเราจะต้องทำไมคะรับประทานอาหารร้อนนะ แล้วก็ใช้ช้อนกลางใส่แมส ใช้ล้างมือบ่อยๆอยู่นะคะ ช่วงนี้ต้องมีการดูแลเอาอกเอาใจใส่ตัวเองเนี่ยให้มากๆ แต่ทั้งหินทั้งไพ่ก็บอกเลยนะคะว่าตัวท่านเองมีสุขภาพที่แข็งแรง โดยเฉพาะสุขภาพจิต มีสุขภาพจิตที่เบิกบานผ่องแผ้วสดใสค่ะนะอ่ะโห ได้ได้คริสตัลอีกก้อนหนึ่งแล้ว คริสตัลก้อนนี้นะคะ บอกให้ทราบเลยนะคะว่าตัวท่านเองเนี่ย สิ่งที่ตัวท่านลงมือทำมาแล้วนะ มันมีเมื่อกี้สักครู่นี้ที่มี rose quartz เนาะเป็นโครงการใหม่เป็นเรื่องราวใหม่ๆ แต่อันนี้พูดถึงในเรื่องของ สิ่งที่ท่านเนี่ยได้ได้ลงมือทำมาแล้ว นะคะเอ่อสิ่งที่ท่านได้ลงมือทำนะเรื่องราวเหล่านั้นเนี่ยเขากำลังดำเนินไป ในทิศทางที่ดีเลยล่ะค่ะนะเท่ากับว่าท่านเนี่ยมีความสบายใจได้เลย แล้วก็สามารถที่จะดำเนินเรื่องราวเหล่านั้นเนี่ยไปตาม step ขั้นตอนต่อไปเนี่ยได้เลยนะคะ อย่างสบายใจนะคะ เออ นี่ไพ่บอกว่า ไพ่บอกว่าก็จะต้องมาถูกทางแล้วเห็นไหมไพ่ยังบอกมาเลยว่าท่านปฏิบัติลงมือทำในสิ่งที่ท่านทำเนี่ยมาถูกทางแล้วมามาเป็นธรรมชาติด้วยธรรมชาติด้วยความเป็นธรรมชาติของตัวท่านเองเลยนะเห็นไหม เออผลงานออกมาสวยงามโดดเด่นแน่นอนนะคะหรือสำหรับท่านที่ ยังไม่เป็นธรรมชาติก็ต้องเติมความเป็นธรรมชาติลงไปอีกใน ในสิ่งที่ท่านลงมือทำ คือมีคือมีความเป็นตัวตนของท่านเนี่ยโชว์ความเป็นตัวตนของท่านเนี่ยออกมาประกอบกันให้มากๆขึ้นไปด้วยนะคะอืมเห็นไหมไพ่เขาก็แนะนำมานะคะต่อมาลาพิสลาซูรีลาพิสลาซูรีบอกเลยว่าเรื่องหน้าที่การงานการเรียนอยู่ในเกณฑ์ดี นะคะและตัวท่านเองก็ยังมีโอกาสได้รับการสนับสนุนผลักดันผลักดันจากครูรู้จากผู้รู้จากโคชชิ่งดีๆนะคะเห็นไหม ไพ่สอดคล้องกับหินเลยทีเดียวนะคะ ต้องมีระเบียบมีวินัยนะในการศึกษาเรียนรู้ แล้วก็ ในเรื่องของหน้าที่การงานการเรียนต่างๆเนี่ยตัวท่านเองจะต้องมีการเอาอกเอาใจใส่นะคะแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ทั้งหินทั้งไพ่บอกเลยว่าตลอดทั้งเดือนกรกฎาคมนี้เรื่องหน้าที่การงานการเรียนของท่านเนี่ย มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วไพ่ยังบอกอีกนะ สำหรับท่านที่อยู่ในองค์กรก็ต้องเอาตัวเองเนี่ยเข้าไปใกล้ชิดผู้ใหญ่ให้มากๆนะคะในช่วงนี้เพราะไพ่บอกเลยว่าตัวท่านเองได้รับโอกาสการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ทุกฝ่ายจากคนทุกวงการนะไพ่สวยงาม เบยิปซีคลายใจก็ได้ดำเนินการรายการเนี่ยมาถึงขั้นสุดท้ายแล้วนะคะช่วงสุดท้ายแล้ว จาก จากหินทุกก้อนเลยแล้วก็จากไพ่ทุกใบเลยนะคะก็สรุปได้ว่าตัวท่านเองเนี่ยนะคะก็ต้องมีความระมัดระวังล่ะค่ะในเรื่องของอารมณ์อย่าวู่วามอย่าใจร้อนนะคะแล้วส่วนเรื่องการเงินก็พยายามเปิดบัญชีหลายๆบัญชีนะคะส่วนเรื่องอุบัติเหตุไม่มีการเดินทางปลอดภัยสตงศัตรูไม่มีนะคะเยี่ยมเลยทีเดียว เบยิปซีคลายใจ ขอกราบขอบพระคุณเพื่อนๆพี่ๆลูกค้าที่น่ารักและทุกคนทั่วโลกเลยนะคะที่ให้การสนับสนุนเบยิปซีคลายใจนะคะเข้ามากดติดตามเข้ามากด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับเบยิปซีคลายใจค่ะรู้สึกเป็นเกียรติรู้สึกยินดีมากและตอนนี้เบยิปซีคลายใจนะคะดูในช่อง YouTube นะคะก็ พบได้ว่านะคะมีชาว ต่างชาติมีเพื่อนบ้านนะคะมีชาวเวียงจันทร์มีเยอรมันมีออสเตรเลียนะคะมีหลายประเทศเลยเข้ามารับชมดูดวงกับเบยิปซีคลายใจค่ะนะคะ และเบยิปซีคลายใจก็ กราบรบกวนนะคะ เพื่อนๆพี่ๆลูกค้าที่น่ารักทุกท่านเลยทุกคนทั่วโลกเลยนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe กดติดตามให้กับเบยิปซีคลายใจ ก่อนจากการเบยิปซีคลายใจนะคะ ขอให้ทุกๆท่านเนี่ยมีความสุข นะคะ โชคดี แล้วก็กลับมาพบกับเบยิปซีคลายใจได้ใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ กราบสวัสดีค่ะ